คืนทำเกลียวเสร็จเนี่ย
สวัสดีนะครับผม มาดูสมคิดทำอันนี้หน่อยนะเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนจากประกับเป็น
อ่า ใช่เป็นแปลน
เปลี่ยนเป็นแป้นอันนี้ออเดอร์ของใครเนี่ย
ของเสี่ยคำครับ
ของเสี่ยคำใช่ไหมโอ้ทำได้ใช่ไหม
ตัวแรกเลย ที่ทำเป็นตัวแรกเลย
<laughs> เสี่ยคำ โดนนี่แล้วไหนเขาทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องทำ taper เข้าไป
แต่ตัวนี้คือว่ากึ่งเป็นเกลียว
แล้วก็ทำริม แต่นี่ผมทำเกลียวก่อนเนี่ย อันนี้ก็
แล้วก็กึ่งตัวนี้ให้มันลบเหลี่ยม
ใช่ เต็ม taper เข้าไปเลย
อ๋อ อ๋อ แล้วก็อันนี้จับยัดเข้าไปเลยเหรอ
ก็จับยัดมันก็จะอยู่ระดับนี้ ทีนี้
อ๋อแต่ว่าอันนี้ลบเหลี่ยมออก
เราต้องปอกให้
ให้มันเข้าอันนี้พอดีอ๋อ
ใช่ให้มันเป็นพอดี
โอ้เขาท่าดีนะครับ
เมื่อคืนทำเมื่อคืนง่วงนอนเลยแค่นี้ก่อน
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะอันละ550
เอาละ50
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ร้านวุฒิครับ
ร้านวุฒิของนกปะ
ของนก
โอ้แต่ของดีเลยนะครับนี่550 บาท
เหลือคู่เดียวพอดีด้วยโอ้โห
เดี๋ยวต้องสั่งเจมมาอีก
บอกสั่งเอาไว้แล้วบอกเจ๊เอามาติดๆแล้ว
นี่550ของนกเขาก็จะมีแบบ ล็อกอันนี้ไว้นะครับ นี่คู่ของมัน
เนี่ยของนก เขียนไว้
นก
นกสามเกียร์อะไรเข้ากันไม่รู้
เป็นเฉพาะสองอันนี้ก็1,100แล้ว แล้วราคาแรงนี่คิดออกเรียงเนี่ยประมาณ
ค่าแรงต้องเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามันจะ
อ๋อเดี๋ยวขอลอง ทดลองดูไปก่อน
ครับว่ามันจะยุ่งยาก
ว่า อ๋อ
มากมายไหมเพราะว่าเราต้องทำร่องริมเนี่ย ริมใส่เนี่ย
ประมาณ1,100อยู่ปะ
อะไรอ่ะ
ค่าแรงอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมอ๋อประมาณไม่ถึงพันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองคิดดูก่อน นี่สมคิดเขามีเครื่องกลึงนะครับ ไหนเครื่องเจียแคม 450,000อยู่ไหน
ยังไม่จบอ่ะ ยัง เนี่ย
ไหนอ่ะ
เรื่องอะไรว่างอยู่นะ
นี่เหรอ เอ้ยแพงไปหรือเปล่า นี่ใช่ไหม
ใช่
แค่นี้นะ 450,000
ครับ ไม่ได้แพ้อุปกรณ์นะไปความคิด
โอ้โหแพงกับความคิด โอ้ราคานี้ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ค่อยแพง โอเคโอ้อันนั้นอีกอันนึง ใช่ป่ะอีกข้างนึง
ใช่
ปกติมันเป็นโครงอะไรเนี่ยไอ
เอสยามสยามอะไรพัด
สยามอะไรนะ พัด
ไม่ใช่พัดเอ็กซ์พัดธรรมดา
อ๋อ พัดบวก นี่นะเปลี่ยนจากประกับแล้วทำไมถึงเขาเปลี่ยนล่ะ
เขาน็อตขาดบ่อยไงพี่
ตรงนี้ น็อตประกับตัวนี้มันขาดบ่อยอ๋อ
ใช่ครับ เราทำเป็น taper ปุ๊บทันแน่นปุ๊บมันกระดาวเลยทีเนี้ยใช้อ่ะ
โอ้ถ้าเกิดมันยิงแต่คอนแบบนี้ด้วยยิงเรียบร้อยเลย
มันคอนอยู่แล้วพี่คอนทุกคันแหละยิ่งคอนมันก็ยิ่งกินเผาไงมันสึก อันนี้เราอัดน็อตยังไงก็ไม่อยู่แล้วมันก็หลวม พอหลวมปุ๊บเวลาเราใช้มันก็ตกอยู่ตลอดเวลาเราตำเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวก็ขาด้
โอ จ่ายมันให้ตัวได้ไงมันก็ขาดอยู่แล้วแต่แตกมาเลยเนี่ย
ใช่มันให้ก็ได้ แตก
เดี๋ยวคอยดู
นะครับ มีโปรเจกต์ใหม่นะ
อันนี้
155 ZT
ZT 15ของใครเนี่ย
ยังไม่บอก
เฮ้ย ของพี่สันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไว้ก่อน
<laughs> มีโปรเจกต์ใหม่อีก
ได้ดู
อ๋อ นี่ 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 นี่
ได้ดูโครงเสื้อก่อน
เฮ้ย นี่มันยันม่าอะไรวะเนี่ย
เจ้าพลัง
เจ้าพัง เอ้ย ไอ้เจ้าพัง อัพ ZT 155 เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ถ้าเกิดว่าได้เนี่ย เดี๋ยว
ติดตามไว้ก่อน มันโอเคอยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว
อ้าว แล้วฝาล่ะ
ฮะ
ฝาล่ะ
ก็ฝาเราปกติเรา
ฝาเจ้าพลังเหรอ
เราใช้เป็นใส่ 120
ฝา
เอาเสื้อมา
ฝาคูโบต้าเหรอ
ลองก่อน
ฝาคูโบต้าใช่ไหม
ยันม่าเรานี่แหละ
ฝายันม่าเจ้าพังเนี่ยเหรอ
เอาของ 120 สิ เราต้องทำให้ไดเรก
อ๋อ เป็นให้มันเป็นไดเรก
ใช่
อ๋อ แต่ว่าไอ้อ่างเจ้าพลังกะไอ้ฝา 120 ไดเรกนี่มันรูมันเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
อ๋อ <laughs>
คืออันนี้จะไม่บอกนะ แต่ไอ้เนี่ยของเดิม ของเดิม กับของใหม่ ที่ต้องเปลี่ยน
อ๋อ ที่ต้องเปลี่ยนก้านใหม่ แต่ไม่บอกใช่ไหมว่าของอะไร
ไม่บอก
แหม คนเป็นช่างเขาดูแป๊บเขาก็รู้แล้วอะ
เอาดูไง
ก็จะยาวขึ้น
ยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นด้วย
แล้วข้ออ่ะ
ข้อเดิม
ข้อเจ้าพลัง
เราสามารถจะใส่ข้อเดิมหรือว่าข้อชัก 99 ก็ได้
โอ้
เพราะเราปาดลูกสูบทิ้ง
เข้าท่าดีนะครับ
เรามาดูโปรเจกต์ของ
โอ้ ดีข้อแล้ว อ่างนี่ก็ต้องกลึงเนาะ
กลึงแล้วเรียบร้อย เนี่ยปลอก 105 เนี่ย เนี่ย ปลอกคูโบต้า
โอ้ ของแท้ด้วยอ่ะ <laughs> ถ้าวิ่งได้เนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย
เอาของอยู่ดิ
เพราะว่าเครื่องเจ้าพลังตัวหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าแปะซื้อเป็นซากมาก็ประมาณ 3-4 พัน
ผมแนะนำ 120 ดีกว่า
อ๋อ 120 เหมือนของช่างหนูนะ
พอโปรเจกต์น่าจะไปคันแรกคันนั้นอ่ะ
เดี๋ยว แต่ว่ามันทำได้อยู่เนาะ
ได้เลย ตอนนี้ผมคอนเฟิร์มอยู่แล้ว
นี่ <laughs> สมคิดคอนเฟิร์มอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ย บ้าไปแล้ว
คันเนี้ย คูโบต้ามีสะดุ้งหมดแหละ
สะดุ้งเนี่ยก็มันยัดลูกอันนี้ได้อะ
ตอนลูกของคูโบต้าลูก 100 ด้วยอะ
ถ้าเป็นลูก 100 ปกติแล้ว ลูก 96 ปะ
เขามา 96 ครับ
แล้วก็ 150 เนี่ยเป็นลูกเท่าไหร่นะ
ตัวไหน
ยันม่า 150 อะ
ยันม่า 150 ลูก 96
96
โอ้ เอ้ย ชัก 99
อ๋อ ชัก 99 ลูก 96
ไอ้นี่ก็จะใส่ชัก 99 เลย แล้วก็ลูก 100
อ๋อ โอ้ ชักมันก็ยาวกว่า
ชักยาวกว่า อยู่ยากแก้วอีสานเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ต้องหาซื้อยันม่าอันนี้มารื้ออะไหล่ตัวนั้นดีกว่า
แต่ก้านใหญ่กว่าเดิม
แล้วข้อมันเอาคูโบต้าใส่ได้ปะ
ไม่ได้โอ้คอมันใหญ่อะยันมาจะเปลี่ยนทำไมอะ
โอ้ยันมาข้อมันใหญ่
คอมันใหญ่กว่าคูต้าอีก
อ๋อไม่มีขาดแน่นอน
ผมไม่เคยเห็นใครขาดสักทีนะ
เหรอ
ครับ นอกจากจะก้านขาดแล้วก็ทุงนี่พังอะ
โอเคเดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ อีกหลายวันไม่เสร็จ
จะลองงบประมาณช่างหนูก่อน
งบประมาณช่างหนูอ๋อ
ช่างหนู
ของช่างหนูเขา ไม่ช่างหนูเนี่ยหาทำไปทั่วช่างหนูเนี่ย
อยู่ยาก
เออ อาจถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
แล้วถ้าเกิดว่าไปลงแข่งเนี่ยผิดกติกา
ไม่รู้ กติกาเขาเป็นไงอะ
มันเป็นรุ่น standard ก็คือว่าเขาไม่ให้เกี่ยวกับภายใน
อ๋อ
ไหล่ข้างอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้เราเอายันมามา ใส่ลูกคูโบต้า
มันก็ไม่เกี่ยวเลยเขาก็ลูกลอยเท่ากันไม่เหรอ
ยันมารุ่น standard คือว่าเดี๋ยวต้องรอถามเขาดู ถ้าเกิดว่าเป็น open เนี่ยจะได้หรือเปล่าวะ
ต้องลอง
เนาะ ต้องลองหาข้อมูลแบบนี้นะครับ
ก้านนี้ไม่ใช่มาดึงมาใส่เลยนะมาแปลงอีกนะครับบอกก่อนเลย
แปลงก้านอีก
แปลงอีก
กึ่งอันไหนมันนะ
บูทเดี๋ยวอย่าจับอย่าจับเดี๋ยวเห็น
โอ้เดี๋ยวเห็นยี่ห้อ
บูทหนาขึ้น
อ๋อบูทตัวนี้
เพราะว่าเราต้องได้สลักคูต้าไง
อ๋อ
แล้วตรงนี้ต้องใหญ่ขึ้นอีก แล้วก็ลบให้แบนลงอีกตรงเนี้ย
โอ้
รอบนอกอะ เยอะอยู่
โอ้ทำหลายเหมือนกัน
แค่การ2 ชั่วโมงแล้วผมทำอะ
แล้วแคมเขาบอกแคมไอ้
ฮะ
ยันมามันชอบสึกอ่ะ อันนี้คือจริงไหมที่ว่ารอบมัน
มันอยู่ที่ลวดเชื่อมนะผมว่า
มันอยู่ที่ลวดเชื่อมใช่ไหมเขาบอกว่าใช้ไปได้แป๊บเดียวมันก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ก็รอบหมดเหมือนเดิม
มันสึกเพราะว่ามันอยู่ที่ลวดมากกว่าพี่
แล้วเขาก็ไม่ค่อยนิยมกันแต่ว่า
เดี๋ยวผมจะสั่งมาใหม่ไอ้ลวดอ่ะ เพราะว่าH800นี่มันก็ยังสึกอยู่ แต่ก็นานหน่อย เดี๋ยวจะลองมาใช้ V1000 ดู
อ๋อ
ผมไม่ห่วงนะตรงนี้บอกหมดแหละ
บอกหมดใช่ไหม <laughs> ใครจะไปทำก็ไปทำนะครับ
ครับ
คงไม่มีใครไปทำตามแล้ว
ลองใส่ก้านใส่อะไรลองดูได้มาวานโอเคเลยผ่านปากสุดนิดหน่อย
เดี๋ยวคอยดูนะครับวันนี้ไปย่ำนานะครับเดี๋ยวจะไปดูพี่สมคิดย่ำนา เพิ่มเบี้ยวมาใหม่นะครับสำหรับรถปีศาจ160ตัวแรงก็รู้สึกว่าลูกจะ
ผมว่าน่าจะหลวม
น่าจะ
ไม่หลวมก็น่าจะลูกมีปัญหาแหละผมดูแล้วเพราะว่ามันกำลังมันแปลกๆแล้วควันออกรูระบาย
ควันมันออกรูระบายนะ ลูกปอกอาจจะมีปัญหานะครับแน่นอนเพราะว่า
ถ้าวันนั้นนะถ้าเกิดไม่มีปัญหานะโดนนั่นนะพี่ หลังลายไปหน่อย
<laughs>
วันนั้นน่ะ
ปกติแล้วมันไม่
ต้องรีบไปซื้อบุเล่ใหม่เลยเห็นไหมวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวหาตังค์แป๊บนึง เดี๋ยวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนลูกใหม่ เดี๋ยวจะรื้อมาดูเนาะ
ครับ
ไป โอเค
เดี๋ยวต้องเช็คให้ดีรอบเนี้ย
<laughs> โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ